สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ช่องกวยอาเจียง พายแก้วพายศักใบนะคะ ก็เป็น มุดจุวกรกันมุด ก็วันนี้เป็น เช้าๆนะคะ เป็นวันที่ สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะคะ กับครอบครัวช่องกวยอาเจียง เหตุการณ์แบบนี้นะคะ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลย ก็ พ่อพลายล้มตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานตอนเย็นนะคะ ประมาณ5 โมงกว่าๆล้มเมื่อวันพุธนะคะ วันพฤหัสเช้าเราก็จะทำพิธีนะคะ บังสกุลให้กับท่านนะคะ ให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดี หมดเวรหมดกรรมในชาตินี้นะคะ ก็ขอบุญบารมีนะคะ ถ้า บุญบารมีนะคะมีจริงนะคะ ขอให้ท่านนะคะ กลับมาเกิดนะคะ เกิดเป็นมนุษย์ เพราะว่า พ่อควานกับแม่ควานยังไม่มีลูกนะคะ ก็ขอให้พ่อพลายนะคะ กลับมานะคะ กลับมาเป็นมนุษย์ มาเป็นลูก มาเป็นครอบครัว ให้กับเราได้ดูแลอีกนะคะ ขอให้เกิดเป็นผู้หญิงก็ได้ หรือผู้ชายก็ได้ ขอให้เกิดมาร่างกายครบ32มาอยู่กับครอบครัวเราอีกครั้ง มาอยู่ใน มนุษย์ร่างกายที่เป็นมนุษย์มาอยู่กับครอบครัว เราอยากดูแลนะคะ เพราะว่าเรา ครอบครัวเรายังไม่มีหลานนะคะ อยากจะมีลูกไว้สืบสกุล ขอให้ท่านกลับมานะคะ กลับมานะ ถ้าบุญบารมีเรามีจริงขอให้เรามาเกิดเป็นครอบครัวเดียวกันอีก ชาตินี้ก็เป็นเกิดมาเป็นสัตว์นะคะ เกิดมาเป็นช้าง ก็มาใช้เวรใช้กรรม
ดงเบอดงกลัวดงแม่ยุกัดป่วย
ใช้เวรใช้กรรมหมดแล้วในชาตินี้
กดควานไอ้เลย
เกิดชาติหน้ามีจริงก็
ควานหุ่นเจ้าตัวเกิน
มาสืบสกุลนะคะ มาอยู่กับเรา วันนี้เราก็จะทำบุญนะคะ จะบังสกุลให้พ่อพลายศักใบนะคะ ให้ไปอยู่ภพภูมิที่ดี กรรมใดนะคะที่ ครอบครัวเราเคยทำ เคย ดุเคยด่าเคยตี หรืออะไรต่างๆนะคะก็ ต้องขอขมาในชาตินี้ ให้หมดเวรหมดกรรมในภพนี้
นี่คือ นี่ไอ้ก็จ้าไปนี่
วันนี้รู้สึกเสียใจมากนะคะเสียใจ
โดลาจี
ที่สุดเลยเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่มากๆ
จะเกิดเลยนะจะเกิด
ควานหมายรู้สึกยังไงคะ
จับนี่
ควานหมายนี่พูดไม่ออกเลยนะคะนอนไม่หลับ
ไอ้เดือดน้องไหวเดือดหิวเดือดอะไรทำไง
ก็นี่คืออาหารนะคะที่
ขอบคุณ แม่แม่ FC มากๆเลยนะ
กล้วยนะคะส่งกล้วย
ก็แกยังไม่ได้ทานเลย
ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะเพราะว่ากินอะไรไม่ได้แค่2 วัน
ก็อาจจะเป็นภาพที่ ดูไม่ดีสำหรับใคร
ค่ะ
แต่ผมจะขอไว้อะไรเป็นวันนี้วัน
คือเราอยากมันอาจจะเป็นภาพที่ไม่สมควรออกสื่อนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ว่าเราอยากจะเก็บ
เป็นความทรงจำดีๆ
เป็นความทรงจำอยากจะเก็บภาพของเขาให้มากที่สุดนะคะเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เพราะว่าวันนี้คงจะเป็นครั้งสุดท้าย ที่เราจะได้มาเจอกันนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะทำพิธีทางศาสนา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขาแล้วก็จะเอาไปฝังที่สวน
ก็คำใด พบลาย คำใดวาจาใด ที่ผมได้ล่วงเกินได้ตีท่าน ได้เอาตะขอตีท่าน ได้ทำอะไรไม่ดีกับท่าน ก็ขอให้ ท่านอโหสิกรรมให้ผมด้วย ก็เกิดชาติหน้าฉันใด
ค่ะ ขอให้ก
กลับมาอยู่เป็นครอบครัว
ลับมาเถิดนะคะ
เดียวกันกับผมอีก
กลับมาเป็นลูกเราก็ได้
ก็ได้
กลับมานะคะ
ครับผม
เราพร้อมเราจะเลี้ยงให้ดูแล
อย่างดี
ให้ดี
ที่สุด ที่สุดเลยนะครับก็
ที่สุดของที่สุดนะคะกลับมานะ
ขอไฟ
เราจะรอนะคะรออย่างมีความหวังนะคะ ขอให้เกิดมาเป็นมนุษย์มาเป็นลูกของเราสองคน เนาะพี่ควานหมาย
ครับก็ผมขอมันเป็น อะไรที่ไม่ดีครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับแต่ว่ามันก็
น้ำตาลูกผู้ชายนะคะวันนี้
มัน
เสียใจมากๆใช่ไหม
เกิดมาแล้วครับทำไงได้ผมก็ดูแลเต็มที่ครับ ถึงแม้ผมจะไม่
ค่ะ
ค่อยไปดูแล
แล้วเหตุผลที่ไม่ค่อยได้ดูแลบอกเขาบอกพ่อๆแม่ๆ FC หน่อยนะคะ เพราะว่า
เพราะว่าเป็นคุณพ่อเป็นคนดูแล
คุณพ่อเป็นคนดูแลนะคะ
ก็ผมไปบ้างนิดนิดหน่อยๆแต่ไม่ค่อยไปบ่อยเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ก็เป็น
แล้วก็เสียใจที่รักษาเขาได้แค่2 วัน
ใช่ครับคือผมรักษา ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ รักษาน้อย
ค่ะ
เพราะว่าเขาคือมันเร็วมากผมทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ เป็นห่วงเป็นกำลังใจให้ช่องกวยอาเจียงนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ใหญ่ พี่พลายศักใบนะคะ ตอนนี้ ก็เป็นเวลา 7 โมงกว่าๆนะคะ รถก็มารอแล้ว พ่อพลายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลช้างนะคะ แต่อยู่ด้านนอกนะคะ ก็จะมีพี่น้องชาวช้าง ญาติพี่น้องมากัน
ขาดไม่ได้คือบารมีของเขานะครับ
เยอะ นี่นะคะ
บารมีของเขา
ผู้คนที่มาร่วมงานนะคะ รถคันนี้นะคะ ก็ เป็นรถ10 ล้อของช่องกวยเจียงเราเอง ดูสติกเกอร์ที่เราติดนะคะ ก็ต่อไปก็
ก็ที่สำคัญคือ
เรายังจะใช้ชื่อเดิม
ใช่ครับ
ชื่อเดิมนะคะทุกท่าน
ชื่อเดิม
ช่องเราก็จะใช้ชื่อเดิม
ชื่อเดิม
คือช่องกวยเจียงพลายแก้วศักใบ รถคันนี้ก็ได้บารมีมาจากพ่อใหญ่นะคะ
พี่ใหญ่ของเราเอง
พี่ใหญ่นะคะ บุญบารมีของท่านที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลจนได้รถคันนี้มา ก็จะบรรทุก
ท่าน
ท่านขึ้นรถของเรา แล้วก็นำไปฝังที่
สวนของเรา
สวน ของเรานะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ให้
ให้เรา
ก็จะอยู่ในหมู่บ้านนะคะ
ชื่อพ่อพลายก็ชื่อของผม สวนที่ฝังก็เป็นสวนของผมครับชื่อผม
ค่ะ
ตอนแรกเราก็จะ ฝังอยู่ในบ้านแต่ว่ามันอยู่กลางหมู่บ้านนะครับเราก็เลยตัดสินใจเอาไปอยู่ข้างนอกดีกว่าครับ
ก็จะไว้ในสวนของเรานะคะ แต่ว่าจะอยู่นอกๆหมู่บ้าน
นอกหมู่บ้าน
เพราะว่าถ้าอยากจะเอาไว้ที่บ้านมันกลัวมันอันตรายเนาะมันแหล่งชุมชน
ใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีโรคติดเชื้อติดอะไรตามมา
ใช่นะคะ ก็ คุณ หลายท่านผู้ใหญ่เขาแนะนำอย่างนั้นเนาะ
ครับ
นี่บรรยากาศนะคะ ญาติพี่น้องเราก็มา ร่วมงานกันนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ก็ตอนนี้ก็รอพระนะคะ รอนิมนต์พระมา บุญบารมีนะคะกวยอาเจียง <sighs> ขอให้พ่อพายไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ พอแล้วเนาะ
นี่นะครับผมก็มาลา พ่อพลายนะครับผมครั้งสุดท้ายนะครับผม ก่อนที่ จะพา ของพ่อพลายนะครับผมไปที่บ้านนะครับผม นี่นะครับจากสุดท้ายนะครับ
ตั้งนะโมสามจบโยก็ตั้งนะโมสามจบเลยอ่ะ
ก็เป็นกำลังใจ ให้เราด้วยนะครับ เหลือแต่ความทรงจำนะครับ FC ก็จะไม่มีพี่ใหญ่ของเราแล้วนะครับ เหลือแต่ชื่อ กับรูป แล้วก็คลิป ดีๆ ที่เราทำกับพี่ใหญ่นะครับ ที่เราเคยถ่ายพี่ใหญ่ก็วันนี้ จากไปแล้ว จากไปแบบไม่มีวันกลับนะครับ ก็รถ10 ล้อคันนี้ก็คือคู่บารมีของแกนะครับ
ก็ระบังเราทำพิธีนะคะ ทางศาสนา ตรงบริเวณ โรงพยาบาลช้างนะคะ ตรงที่เขาเสียชีวิต ทำพิธี อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ พ่อพลายศักใบตรงนั้นแล้ว แล้วก็ จะนำร่างเขานะคะมา ฝังไว้ตรงนี้นะคะ รถแมคโครก็คุมไว้แล้ว ขุดไว้แล้วนะคะ เป็นสวน ของครอบครัวพี่ควานหมาย ตรงนี้เราก็จะทำพิธีบังสุกุลอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้แกได้ไป สู่ภพภูมิที่ดีนะคะ หมดเวรหมดกรรมแล้วในชาตินี้ ก็ กรรมใดนะคะที่ พ่อควานแม่ควานแล้วก็ครอบครัวเราได้เคยล่วงเกิน พี่พลายศักใบนะคะ ก็ขอให้ เราอโหสิกรรมให้กันต่อกันนะคะ ให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดี ก็ถ้าบุญบารมีเรามีต่อกันนะคะ ขอให้เกิดมานะคะ ขอให้กลับมา เป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง ภาวนานะคะแม่ควานภาวนาอยากให้เขากลับมาในรูปแบบของคนนะคะ อยากให้เขามาเกิดเป็นลูกของเรานะคะ เป็นลูกของควานหมาย เป็นลูกของแม่ควานนะคะ กลับมาอยู่ในครอบครัวของเราอีกครั้ง เราจะได้ดูแลเขานะคะ เกิดมาชาตินี้เขาเป็นสัตว์ แล้วก็เป็นช้างเชือกแรกนะคะ ที่ครอบครัวควานหมายได้มีมา ตอนนี้เขาหม
อายุไข
ดอายุขัยแล้วนะคะ ก็อยากให้เขาเกิดมาเป็นลูกของเรานะคะ บุญกุศลในวันนี้ หรือบุญกุศลที่ ครอบครัวของเราได้ทำมานะคะ ตั้งแต่ ชาติปางก่อน รวมถึงบุญกุศลในปัจจุบัน ส่งผลให้พ่อพลายไปสู่ภพภูมิที่ดีกลับมาเกิดเป็นลูกของเรานะ ขอให้พ่อพลาย เกิดมาครบ32มาเกิดเป็นลูกของครอบครัวของเรามาสืบสกุลให้กับเรา ค่ะ ก็ขอ เก็บภาพไว้เท่านี้ก่อน ก็ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ฝังร่าง พ่อพลายนะคะ ไว้ในสวน เป็นสวนนะคะ หลังหมู่บ้านนะคะ เป็นสวนแปลงหญ้าของเราเองนะคะ ให้พ่อ นอนหลับตรงนี้ หลับให้สบายนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานแล้วนะคะ ขอให้ พี่พลายศักใบนะคะ ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ กรรมใดที่เคย ล่วงเกิน ด้วยทางกายก็ดี ด้วยทางใจก็ดี ก็ขอ อโหสิกรรมให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ
ถือวิดีโอให้นี่ ถือไงนี่ อย่าไปไหว อย่าไปไหวน้ำเขา
ใช้งานแค่เมื่อมาเดือนดาราโตแน่เนาะ ใช้งานมองคลิปรอมองตาม
ก็ไม่มีคำพูดใดๆ นอกจากคำว่าเสียใจ ที่สุด ครับผม ก็ผู้ใหญ่ของเราก็จาก เรา โดย โรคท้องอืดนะครับเฉียบพลัน ก็ขอบคุณ มากๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม จะเป็นแค่ความทรงจำ